we do for him, he, he him, mm. Like, a, like that. beautiful um, yellow color, mm. yellow colorful. Mm. Mm. Daddy hear you, okay? Daddy hear you stomach, okay? You <laughs> just poo. lot อาหา t วันนี้คิดสวิ i เชียร์ดีกว่าสำหรับคุณกำลังจะทำ o บบนั้นมากินกันค่ะสั่งขยาฟักทองนะคะนี่เลยทุกคนเมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนทำเพื่อให้น้องแดเนียลค่ะ บ่ายสองคุณจะพาน้องเดนเนอร์อาบน้ำนะคะอตอนนี้เติมพลังงานก่อนหนิวค่ะ I am hungry now วันนี้แดดไม่ออกะคะ่ะ ว่าเมื่อคืนฝนตกอีกแดเนียลดาเนียลดาเนียลจอนดาเนียลจอนฮัลโหล how are you today? how are you today baby boy? <c oughs> วันนี้ปั๊มนมไปแล้วรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะปั๊มอีกเพราะว่าจะได้เอาไว้ให้ลูกชายกินตอนหลังอาบน้ำเสร็จค่ะเราจะปั๊มอีกจากน,น้องจะลองปั๊มอีกจะมีน้ำนมอีกหรือเปล่า ขางขยาฟักทองอร่อยมากทุกคนอ,อร่อยอพร้อมกินดีสดพร้อมกินอ,อ,อร่อยอร่อยจังเลยกินไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะทุกคน ลูซ้ายก็เรี้ยงง่ายจ้ะไม่ค่อยงองไงเท่าไหร่ก็คือจะจะร้องเฉพาะแบบเวลาหิวแลก็เวลาให้เปลี่ยงแพมพิเนีรร่ยงค่ะเพราะว่าหมอหมอเป็นคนแนะนำตอนคลอดให้คลอดแบบหลังสามสิบเก้าสัปดาห์เป็นต้นไปคือจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงดีเนาะได้เยอนะเนาะ ดแ,แดดดีเขาก็ช่วยเรียนค่ะช่วยเรียนลูกนี้มากอ่ะเอาเบบี้ออยอันนี้ไว้เช็ดเช็ดทองเพราะว่า ตรงสะดือมันก็คือมันดำเน้ะมันเป็นปานปานแบบดำๆเนะาะเพราะว่าฮอร์โมนคนท้องอะค่ะทุกคนฮอร์โมนคนท้องมันก็เลยทำให้สะดือดำอร่อยฮิซ่ o โกอิ้งทูเช e บราวนนะเอฮเฮ้กม huh? cool. to ันทัวทีมันเด็บสวัสดีคุณยายน้องพอเพียงค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะฝนตกไหมคะแถวบ้านบ้านเจะฝนตกวันนี้แดดไม่ออกเลยอากาศดีแต่ว่าซักผ้าไม่รู้จะผ้าจะแห้งหรือเปล่า คุไม่แดดแต่จันมือนี่ค้ายๆกันได้นะคะอือเดี๋กกินเผื่อนะคะทุกคนเมื่อกี้กินน้ำเต้าหู้ไปแล้วครึ่งแก้ว ครึ่งขวดน้ำเต้าหู้สั่งมาจากเซเว่นแบบน้ำนมทัวเหลืองนะคะ they don't fit in the you want potato or steak right okay how many two or three. okay i will order potato and um, something more

I like to buy you something every day, huh? Mm -hmm. every day? We have new clothes coming already. Today? Mm -hmm. How many, how many clothes? This size. Mm -hmm. Three. But they're more expensive, so I would better for four mm -hmm. five You can see. ดูทุกวันเลยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณที่มาดูมาพูดคุยกันนะคะตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงพักเที่ยงก็คือกี่<ม>นานิกยวันนี้วันนี้แดดดีพอสั่งชูดมาให้แดเนียล

แผงม้อหมิวม o อ s มิวบีฟออเช้าว่ะแค่ว่าว่าทุกข้อกับอัพเตอร์ r ีเว u t e ปะอีพีส t ิ f อาเกนอืม n becausegoingtoexpire ป้อ,ปอนนมลูกทั้งกลางวันกลางคืนค่ะพยายามแบบปั๊มนมแม่ให้ลูกกินเพราะว่ามันมีภูมิต้านทานลูกก็กินนะคะใช่แล้วก็กินนมผงเสริมกันเอาเพราะว่าคือนมแม่มันมีไม่เยอะไงทุกคนนมแม่มันไม่ได้มีเยอะมากต้องผสมกันเอาพี่น้อง แต่สั่งขิงดำมาแล้วแหละเต็งมาไม่ถึงแต่ตอนนี้ต้มน้ำขิงกินอยู่เดี๋ยวกินเกลือนะคะอร่อยมากสังกยาฟักทองก็คือประมาณ ไม่ถึงครึ่งลูกนะเศษหนึ่งส่วนสี่ของลูกหนึ่งลูกหนึ่งกับขอใหญ่อยู่จากพี่น้องแต่ว่าอันนี้เศษหนึ่งส่วนสี่ประมาณอละลสามสิบนี่แหละอันนี้ยสามสิบสี่สิบนี่แหละเมื่อวานให้แม่ซื้อมาจากกระาดานัดฟองถมแล้วชอบกินชอบกินฟักทองซุปฟักทองก็ชอบกินนะซุปบซุปบอือ้อ ตัวบกโันตัวบกเอื้อลูกชายเลี้ยงง่ายไม่งองแงเขาไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ คือแล้ก็นอน แต่ดีพอเขาก็จะไปที่ DIY ไปซื้อของมาให้ลูกนะค่ะซื้อว่าของหนูซื้อว่าของรูกพื้นใหญ่เขาบอกนี้นะ ขี่มอไซค์ไปซื้อดีไอแถวบ้านนี้แหละค่ะอ,อยู่อยู่ในอำเภอ ก็คือสามีอายุมากแล้วก็พยายามให้เขาแบบไม่ทําอะไรเยอะเพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพเขาแต่ส่วนเราอ่ะเราอายุน้อยกว่าเขาอย่าเงี้ยอะไรที่ทําได้เราก็ทำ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 ค่ำะใช่เพราะว่าสนมากถ้าเลี้ยงลูกหรืออะไรก็คือสามีก็คือออกออกเงินหมดเลยทุกอย่างใช่สามีก็คือ ่าให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ลูกชาเรียงง่ายค่ะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเป,เปลี่ยนเปลี่ยพ่ออ้อมเปลี่ยนแพมเพลิดเปลี่ยนแพมเพลิดกินแล้วก็นอนอเที่ยงบนยากกัพ่อมีไอ้นั้นอยู่เขาเรียกอะไรข้าวโพดมีข้าวโพดอีกฝากหนึ่งในตู้เย็นอยู่ มีงาะมีขออ้าวโพดมีมังคุด ันนี้แดดดีก็ได้ออกกำลังกายอยู่นะเดีนเข้าไปในห้องฟิตเนสอยู่ ผ่านผาเสรแล้วแต่ว่าไฟ์สดจบพขอาไปตากินจนหมดเลยค่ะ หมดเกี่ยวันนี้ต้มน้ำขิงไว้แล้วสั่งขิงดำแต่ขิงดำยังไม่มามันถ้าเป็นขิงดำมันเป็นผงค่ะมันค่อยชงกินแบบสะดวกมันมันจะได้ไม่ต้องคอยเปิดแก๊สปิดแก๊ส เดี๋ยวจะโทรไปบอกแม่ี่ว่าไม่ต้องทำอ่ะแกงหัวปีแล้ว <laughs> ่่ยลูกชายก็กินนมเก่นดีนะคะตอนนี้ปอเลื่อยๆเลื่อยๆเยๆวันหนึ่งก็กินหลายแก้วเหมือนกันค่ะใช่กำลังโตกำลังกินกำลังนอนนะคะพัฒนาการก็พัฒนาการก็ดีขึ้นสะดือหลุดแล้วนะคะ แต่ดูลูกชายหลุดแล้ว d a นิเอลดเด d ิเอลด d a นิเอลดเด d ิเอลดงเดนิเอลดเดนิเอ l จอห์น ชา้ก็กินได้ทั้งนมแม่แล้วก็นผมผงกินผสมกันกินรวมกันจะ้ะมันเหนื่อยนะคะแต่ว่ามันก็มีความสุขดีนะคะ <c oughs> เลี้ยงลูกอันนี้เลี้ยงเองนะคะช่วยกันเลี้ยงกับสามีสามีก็ช่วยเลี้ยงด้วยเออพี่นวง นาคอยมันเริ่มยุบลงเลรอดีตอนตะกี้มันจะบวมกว่าน,นี้นีแต่มันยุบลงแล้วพี่น้องตอนกลางคืนน่ะใช้พลังงานนะคะก็ะคือไม่ค่อยไม่ค่อยได้นอนเพราะว่าเลี้ยงลูกนะคะแ <laughs> ดดเดนเนี่ยเดดเด

คือลูกชายค่ะทุกคนลูกชายชื่อเดนิเอลจอห์นริชาร์ส